สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ไม่ใช่ Socialcam ของน้อง Mozth นะกับน้อง Bankth นะ
ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้จะมาทำผม
อ๋อจะมาทำผม
ใช่จะเปลี่ยนลุคเลย
เหรอจะเป็นลับแล้ว เปลี่ยนลุคเออ
ปกติเป็นลาฟแหม
รับอยู่แล้วแล้ววันนี้น้องจะมาค่อนข้างสั้น
ใช่ครับ
แล้วข้างบน
ข้างบนก็ตีกระบังหน่อย
จะทำสีไหม
ทำสีด้วย
โอเค
ก็เตรียมแบบมาเพราะรู้อยู่แล้วว่าพี่แจ๊คทำได้อยู่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวพี่ให้ช่างช่วยนะคะช่างเต้เดี๋ยวดูให้นะว่าพี่ทำกันยังไงนะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้อง Mozth นะคะสวยเลยใช่สวยเลยแล้วก็สามีชอบมากค่ะ
ใช่
ค่ะสามีไม่ไปไหนแล้วค่ะเออ มาลุกมาหันหลังนิดนึงค่ะอันนี้อวบนะคะหุ่นจะเป็นแม่บ้านแล้วนะลูก
ปีหน้าผอม
ปีหน้าผอมสัญญากันแล้ว
สัญญาแล้ว
โอเคพี่ก็จะผอมนะคะเออ โอเค ชอบทรงนี้หรือชอบคนนี้ก็ไลค์เองนะคะอืม
ชอบมาก มาใช้บริการเยอะๆครับ
ไม่ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ